ตัวกิ่งเองเนี่ยค่ะเคยเย็บกล้ามเนื้อตาแบบด้านในมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำเกี่ยวกับชั้นตาเลย แล้วหลังจากที่เย็บเนี่ยค่ะ เราก็อายุเยอะขึ้นใช่ไหมแล้วหนังตาเนี่ยค่ะมันก็เกิน ก็คือจริงๆก็มองหน้าตรงเลยคนที่รู้จักหรือว่าใครก็ตามเนี่ยมักจะบอกว่าเฮ้ยตาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยจะทำทำไม แต่จริงๆตัวเราเองค่ะจะรู้ดีที่สุดว่าตัวเรามีปัญหาอะไรแล้วก็แบบตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยค่ะก็จะเห็นเลยว่าชั้นตาเนี่ยมันปิดตกลงมาเหมือนกับทั้งหนังเกินแล้วก็มีไขมันส่วนเกิน ทำไปเดือนกว่าๆเนี่ยคือจริงๆเป็นคนที่บวมน้อยมากๆเลยก็อย่างที่เห็นใน TikTok นะคะว่ากิ่งมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาพอหลังทำไปรู้สึกว่าไม่ใช่แค่มองชัดขึ้นอย่างเดียวชั้นตาเราก็ชัดขึ้นด้วยแต่งหน้าง่ายขึ้นเราก็ดูเด็กลงค่ะหมอคุกกี้นอกจากจะเป็นจักษุแพทย์แล้วนะคะเขายังเป็น oculo ด้วยซึ่งเป็นศัลยแพทย์ที่ผ่าตัดด้านตาโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเขาจะมีความชำนาญในเรื่องตามากๆคือทุกคนอาจจะมองว่าเป็นตาอาจจะรู้สึกเจ็บแต่จริงๆคือกิ่งเคยทำทั้งจมูกมาแล้วแล้วก็ทำส่วนอื่นมาแล้วการทำตาตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะเจ็บหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าเจ็บแค่การฉีดยาชาในจุดแรกเท่านั้นของสองข้างที่เหลือคือไม่รู้สึกเลยถ้าใครที่กลัวก็คือให้ลืมไปได้เลยค่ะฉีดโบท็อกซ์เจ็บกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า